จากการที่นันนั่งดู YouTube มามากกว่า 100 คลิป เพราะว่า 80% ของยูทูบเบอร์โน้มน้าวว่าการใช้ ChatGPT ง่ายมาก และสามารถทำเงินได้อย่างมหาศาลในเวลาอันสั้น เช่น 3 ล้านบาทต่อเดือน หรือ 100,000 บาทต่อสัปดาห์ หรือ 10,000 บาทต่อชั่วโมงเป็นต้น แล้วเขาก็จบแค่นั้น ไม่ได้บอกขั้นตอนว่าทำอย่างไร นอกจากนั้นไม่ถึง 9% ของยูทูบเบอร์โน้มน้าวว่าสามารถใช้ ChatGPT ทำเงินได้อย่างมหาศาล พร้อมบอกวิธีการทำ แต่ไม่ได้บอก condition ว่าการที่เราจะได้เงินเยอะขนาดนั้น มันจะต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง และมันจะมีปัจจัยอะไรบ้างที่ช่วยให้เราขายและก็ได้เงินอย่างที่เราหวัง ทำให้ผู้ฟังหลายๆคนอาจจะคิดว่าถ้าเราทำตามที่เขาพูด เราก็จะได้ผลลัพธ์เดียวกัน หรืออย่างน้อยก็ได้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกับสิ่งที่เขาเคลม นั่นเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งว่าเราสามารถใช้ AI ทำงานได้ง่ายมากๆ เราสามารถทำงานเร็วขึ้น และงานอาจจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย แต่การที่เราสามารถทำเงินอย่างที่เขาเคลมได้หรือเปล่า นี่อาจจะเป็นหนังคนละม้วนกันเลยนะคะ สมมุตินะคะ ว่านันแค่อยากได้ยอดวิว นันสามารถเพียงทำเหมือนคนอื่นๆ เพื่อปัดให้คนดูคลิปของนัน แต่มันขัดแย้งกับความตั้งใจของนันค่ะ นันอยากให้ทุกคนได้รับข้อมูลที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด สิ่งที่นันพูดอาจจะไม่สวยหรูเหมือนช่องอื่นๆ แต่นันคิดว่ามันจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในระยะยาวมากกว่า และนั่นก็คือวัตถุประสงค์หลักของช่องนันค่ะ ดังนั้นนันจึงสร้างคลิปในซีรีส์นี้ขึ้นมา ในซีรีส์การใช้ ChatGPT สร้าง Passive Income หรือสร้างรายได้ออนไลน์นี้จะมีทั้งหมดด้วยกัน 7 คลิป ในคลิปเหล่านี้นันจะพูดถึงการทำเงินด้วย ChatGPT ในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ 1. การใช้ ChatGPT สร้างบทเรียนออนไลน์ 2. การใช้ ChatGPT ในการทำ YouTube วิดีโอ 3. การใช้ ChatGPT เขียนหนังสือขาย 4. การใช้ ChatGPT รับเขียนงาน 5. การใช้ ChatGPT เขียนบทความเพื่อแปะลิงก์ Affiliate เพื่อรับเงินค่าคอมมิชชั่น 6. 10 วิธีเพิ่มเติมเพื่อใช้ ChatGPT ทำเงิน และ 7. สรุปและ What's next เพื่อแนะนำข้อคิดดีๆ เพื่อจะให้เพื่อนๆตัดสินใจเลือกสิ่งที่ใช่ที่สุดสำหรับเพื่อนๆ เพื่อนำไปต่อยอดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและตั้งค่าเตือนนะคะ นันไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดข้อแนะนำที่นันเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงของนันเอง นอกจากนั้นในการทำคลิปแต่ละคลิปนันค้นข้อมูลเยอะมากๆ เพราะนันอยากให้เพื่อนๆได้รับข้อมูลที่ตรงตามความเป็นจริงมากที่สุด อย่าลืมดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ดูไปก็พยายามนึกเปรียบเทียบกับบริบทของตัวเอง หรือถามตัวเองไปด้วยนะคะว่า มันคือสิ่งที่เพื่อนๆต้องการหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ใส่เกียร์ลุยเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ลองหาวิธีอื่นที่เข้ากับตัวเพื่อนๆมากขึ้น นันเชื่อว่าเราทุกคนมีสิ่งดีๆ ที่เราสามารถแชร์กับคนอื่นได้ แต่ที่สำคัญเราจะต้องค้นพบนิชของเราให้เจอ และนันหวังว่าช่องของนันจะช่วยให้เพื่อนๆค้นพบตัวตนที่แท้จริง และสิ่งที่เพื่อนๆอยากจะทำได้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ไว้เจอกันโอกาสหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย